สวัสดีไม่ได้เจอกันตั้งนาน หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา ก็วันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังคร่าวๆนิดนึงนะจ๊ะ ก็บางคนอาจจะสงสัยว่าสปาน่าคืออะไร Ageloc คืออะไร แล้วนวัตกรรมคืออะไร บางคนก็ยังไม่เคยรู้แล้วก็ไม่เคย สัมผัสนะเนาะพูดง่ายๆคือมันบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรา เพราะว่าการดูแลผิวหน้าหรือว่าการจะกินอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากอ่ะ คือมันจะเป็นแบบ ดูแลในระดับของเซลล์ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ลงลึกไปถึงยีน แล้วทำให้เราไม่แก่ โดยการที่แบบสามารถยกร่องน้ำหมากตรงเนี้ยนะให้มันตื้นขึ้น แล้วตีนกาก็จะไม่มีใครที่แบบหน้าแบบกลมๆอยากจะเป็น V shape อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ แล้วก็ อาหารเสริมที่สามารถเข้าไป reset ยีนเราทำให้เราไม่แก่แล้วก็มีสุขภาพดีอ่ะมันเป็นยังไง ก็ถ้าถามว่า ตรงเนี้ย บางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยโดนหลอกเรื่องอาหารเสริมมาเยอะแยะมากมายแบบกินอะไรนู่นนี่นี่นั่นแบบเยอะ แต่เรา confirm เลยนะว่าตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบใหม่แล้วก็พิเศษจริงๆ สามารถแบบ คุณคิดดูดิตอนเด็กๆอ่ะคุณคือทุกอย่างเซลล์หรือว่ายีนของคุณอ่ะมีแบบ มันแข็งแรงใช่ไหมแล้วพอเราอายุมากหรือแก่ๆไปเนี่ย ผิวหนังเราก็จะเหี่ยวย่นแต่อาหารเสริมตัวเนี้ยมันสามารถเข้าไป reset ยีนของคุณอะให้กลับมาเหมือนแบบเด็กอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบ fresh อะไรอย่างเงี้ยแบบ จะอธิบายว่าไงอ่ะคือมันก็ยากจะอธิบายเนาะบางทีมันก็ต้องแบบสัมผัสแล้วก็รับรู้ด้วยตัวเองเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว เอาไว้คลิปหน้านะ จะมาทำสปาหน้าให้ดูแล้วก็มาอธิบายว่า ไอ้เครื่องสปาหน้าเนี่ยมันดียังไงแล้วก็ ระบบการทำงานของมันอะ เป็นยังไง ก็คลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ